วมใจสมานไมตรี สามัคคีเลือดเนื้อชีวีต้องพลีเพื่อไทย
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมวลมหาประชาชนครับพบกันอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้อาจจะมาให้พบเห็นกันบ่อยขึ้นเพราะว่าการต่อสู้นี่งวดเข้างวดเข้านะครับ ชัยชนะรออยู่เบื้องหน้าแม้จะยากลำบากยืดเยื้อยาวนานเราจะสู้ใช่ไหมครับพี่น้อง เมื่อมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงมีจุดเปลี่ยนเนี่ย เราก็จะมี การประกาศจุดยืนนะครับเดี๋ยวขอเชิญพบกับคุณดุสิตสุวรรณวงศ์นะครับขึ้นมากับแถลงการฉบับที่ 4 ของกลุ่มธรรมศาสตร์อภิวัฒน์ประเทศไทยครับ
สวัสดีครับ มวลมหาประชาชนพ่อแม่พี่น้องที่รักเคารพทั้งหลายนะครับทุกครั้งที่เกิดวิกฤตในบ้านเมืองของเรานะครับ เราชาวประชาคมธรรมศาสตร์และกลุ่มธรรมศาสตร์อภิวัฒน์ประเทศไทยจะต้องมาประกาศเจตนารมณ์และยืนเคียงข้างเพื่อต่อสู้กับระบบเผด็จการทุกรูปแบบที่เกิดขึ้นในสังคมไทยและวันนี้เราจะมาประกาศจุดยืนเป็นเจตนารมณ์นะครับเป็นแถลงการฉบับที่ 4แถลงการกลุ่มธรรมศาสตร์อภิวัฒน์ประเทศไทยฉบับที่ 4 ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติ 6-3 เสียงเมื่อวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมา ตัดสินให้การเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2557 เป็นโมฆะนั้น กลุ่มธรรมศาสตร์อภิวัฒน์ประเทศไทยมีความเห็นต่อเรื่องนี้และสถานการณ์ปัจจุบันดังนี้ 1. กลุ่มธรรมศาสตร์อภิวัฒน์ประเทศไทยขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายเคารพในคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญ และองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ ซึ่งก่อนหน้านี้ปปช.ได้ชี้มูลความผิดฐานวุฒิ ชี้มูลความผิดประธานวุฒิสภานายนิคมไวยรัชพานิชทำหน้าที่ขัดต่อหลักนิติธรรม ซึ่งทำให้ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันที และศาลรัฐธรรมนูญได้ตัดสินว่าการออกพระราชบัญญัติเงินกู้ 2.2 ล้านล้านบาทของรัฐบาล นางยิ่งรักษณ์ชินวัตรกระทำไปโดยมิชอบทำให้พระราชบัญญัติดังกล่าวตกไป 2. จากกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญ และปปช.ได้ตัดสินไปแล้วและอีกหลายคดีที่รอการพิจารณา โดยศาลปกครองสูงสุดศาลรัฐธรรมนูญและปปช.ล้วนเกิดจากพฤติกรรมและการกระทำของรัฐบาลเอง ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมการลุแก่อำนาจ พฤติกรรมพวกมากลากไปไม่สนใจหลักนิติธรรม หรือพฤติกรรมการทุจริตคอร์รัปชันอย่างร้ายแรงในเรื่องจำนำข้าว จนไม่มีเงินมาจ่ายหนี้ชาวนา นอกจากนั้นรัฐบาลยังดูเหมือนรู้เห็นเป็นใจให้มีการก่อกวนข่มขู่ทำร้ายผู้ชุมนุมและผู้ที่มีความเห็นต่างด้วยอาวุธนับครั้งไม่ถ้วน จนเกิดการสูญเสียชีวิต และบาดเจ็บจำนวนมาก จึงเป็นที่ประจักษ์ชัดว่า ยิ่งนานวันรัฐบาลรักษาการชุดนี้ยิ่งไม่เป็นที่น่าไว้วางใจ ขาดค่าความน่าเชื่อถือและขาดความชอบธรรมที่จะเป็นรัฐบาลรักษาการต่อไป กลุ่ม ธรรมศาสตร์อภิวัฒน์ประเทศไทย จึงขอให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและรัฐมนตรีทั้งคณะวางมือ และลาออกจากการเป็นรัฐบาลรักษาการโดยเร็ว เพื่อเปิดทางให้ประเทศเดินหน้าได้ 3. กลุ่มธรรมศาสตร์อภิวัฒน์ประเทศไทยยังยืนยันในเจตนารมณ์ที่ว่าขอให้มีการปฏิรูปประเทศก่อนการเลือกตั้งครั้งใหม่ อย่างน้อยที่สุดต้องปฏิรูปกระบวนการการจัดการเลือกตั้งให้เกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรมที่สุด ให้อำนาจฝ่ายบริหารและอำนาจฝ่ายนิติบัญญัติตรวจสอบถ่วงดุลกันได้จริง แทนที่จะสมคบคิดกันเป็นเผด็จการทางรัฐสภาเหมือนที่เคยผ่านมาและให้การเลือกตั้งเป็นไปเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนอย่างแท้จริง เพื่อให้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ไม่ใช่ประชาธิปไตยเพียงเปลือกนอกเช่นที่เห็นและเป็นอยู่ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา 4. กลุ่มธรรมศาสตร์อภิวัฒน์ประเทศไทยขอเรียกร้องให้ข้าราชการอันเป็นนกลไกสำคัญของรัฐ ยุติการให้ความร่วมมือและปฏิเสธที่จะรับคำสั่งใดๆจากคณะรัฐมนตรีรักษาการที่ล้มเหลวแล้วนี้โดยให้บริการแก่ประชาชนตามหน้าที่ที่พึงปฏิบัติตามภารกิจของหน่วยงานเท่านั้น ท้ายที่สุดนี้กลุ่มธรรมศาสตร์อภิวัฒน์ประเทศไทย ขอยืนยันในหลักการสำคัญว่า อำนาจอธิปไตยต้องเป็นของปวงชนตลอดเวลาและมิใช่แค่ในวันเลือกตั้ง จากกลุ่มธรรมศาสตร์อภิวัฒน์ประเทศไทย 23 มีนาคม 2557 ครับ
ครับนั่นก็เป็นแถลงการฉบับที่ 4 ของกลุ่มธรรมศาสตร์อภิวัฒน์ประเทศไทยนะครับโดยเรามีชื่อย่อว่าทอทนะครับ ทอทงออ่างทอทหาร เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเนี่ย ธรรมศาสตร์ขึ้นมาทีไรนะครับกลุ่มนี้ขึ้นมาทีไรเราอยากจะนำเสนอสาระ เพราะว่าการต่อสู้มีหลายแนวรบแนวรบในการขับประชุมนุมประท้วงขับไล่นั่นก็หนึ่งแนวรบ แนวรบที่สองคือแนวรบในการแสวงหาองค์ความรู้หรือแผนแม่บทในการปฏิรูปประเทศนะครับและยังมีสมรภูมิในเครือข่ายสังคมออนไลน์อีกนะโซเชียลมีเดียตอนนี้ อย่างที่พิธีกรก่อนที่เราจะขึ้นมาประกาศว่าเราพบกับอดีตเอกอัครราชทูตหน้าเก่านะครับ พี่เพ็ญโฉมอินเจริญศักดิ์พี่น้องปรบมือดังๆต้อนรับ พี่อ้อยของผมหน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวใต้ทุกคนค่ะ ยังมีใครอยู่ไหมตอนนี้ โอ้ ไล่เพิร์ด
มีเสียงในฟิล์มเล็กน้อย เดี๋ยว มีคนถามนะครับว่า ประเทศไทยเดี๋ยวนี้เราไม่ได้อยู่ชาติเดียวโดเดในโลกต้องอยู่ กับประเทศอื่นพึ่งพาอาศัยค้าขายทำมาหากินกันใช่ไหมครับ
ขณะนี้เราอยู่ในยุคที่เรียกว่า globalization หรือโลกาภิวัตน์นะคะ ซึ่งขณะนี้ เราเนี่ยตั้งแต่ปี 2510 เราเป็นแกนนำที่ตั้งกลุ่มสมาชิกอาเซียนขึ้นมา แล้วอีก 2 ปีเนี่ยค่ะ อีกปีเศษๆนี่เอง เราก็จะเป็นประชาคมอาเซียน ดิฉันอยากจะถามรัฐบาลชุดที่รักษาการนี้ว่า ขณะนี้เนี่ย มันเคลื่อนไปได้แค่ไหนหรือยังนะคะ อันนี้คือคำถามนะคะที่ดิฉันฝากถามไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะ
ครับ ในฐานะที่เป็นทูตมาเนี่ยนะครับ ผมอยากจะถามคำหนึ่งค้างคาใจมานานแล้ว เวลาเขาเลือกทูตเลือกตัวแทนที่เป็นหน้าตาของประเทศเนี่ยเขาเลือกคนมีบุคลิกหน้าตาดีหรือเปล่า
เรื่องนี้ก็คงต้อง ย้อนไปถึงสมัยที่ตอนที่ดิฉันได้ขึ้นเวทีครั้งหนึ่งที่ปทุมวันร่วมกับพณท่าน เอกอัครราชทูตอัสดาชัยนามนะคะ พอดีช่วงนั้นเนี่ยเวลาน้อยมาก ดิฉันได้พูดแต่ยังไม่จบนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยมีคนน้อยมากเลยที่จะรู้จักกระทรวงการต่างประเทศแบบลึกซึ้งนะคะ ก็รู้แต่ว่ามีหน้าที่ติดต่อกับคนต่างชาติ ประสานกับหน่วยราชการในปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับการระหว่างประเทศนะคะ แต่ว่า ดิฉันขออนุญาต แจ้งพี่น้องทั้งหลายนะคะเป็นหนังสือลายลักษณ์อักษรนะคะของหน่วยราชการทุกหน่วยราชการจะต้องจัดทำขึ้นทุกปีเรียกว่านโยบายการกำกับดูแลองค์การที่ดีของกระทรวงการต่างประเทศ
ครับ
นะคะสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วจะตอบคำถาม ท่านพิธีกรว่าการเลือกทูตเนี่ย เขาเลือกกันด้วยหน้าตาหรือเปล่านะคะดิฉันขอเริ่มด้วยหมวดที่1บททั่วไป วิสัยทัศน์ของกระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงการต่างประเทศเป็นองค์กรหลักในการรักษาและส่งเสริมผลประโยชน์ สถานภาพและบทบาทของไทยในเวทีระหว่างประเทศอย่างมีเกียรติและสมศักดิ์ศรี ทั้งทางด้านเสถียรภาพและความมั่นคงทางการเมืองศักยภาพความเจริญทางเศรษฐกิจและพัฒนาการทางสังคมตลอดจนนำโอกาสจากกระแสโลกาภิวัตน์ มาทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประเทศชาติและประชาชนไทยค่ะนี่คือวิสัยทัศน์นะคะ
แล้ววิสัยทัศน์ที่ประกาศเนี่ยหรือเป็นแนวนโยบายพื้นฐานของกระทรวงต่างประเทศนี่สอบผ่านไหมครับ
ไม่ผ่านค่ะ
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านในสายตาดิฉันนะคะ
ไม่ผ่านเพราะว่าเหตุผลอะไรครับ
ดิฉันเห็นว่าในพันธกิจหลักที่ต่อจากวิสัยทัศน์นั้นนะคะ รัฐบาลของยิ่งลักษณ์ชุดนี้ มิได้ดำเนินการสอดคล้องกับที่แถลงต่อสภา พันธกิจหลักดังกล่าวคือ 1. ปกป้องรักษาและส่งเสริมสถานะและผลประโยชน์ของไทยในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศขอให้พี่น้องคิดตามไปด้วยนะคะ ว่าได้ทำตามนั้นหรือเปล่า 2. เป็นตัวแทนรัฐบาลในการเจรจาระหว่างประเทศ 3. ให้คำปรึกษาข้อเสนอแนะเชิงยุทธศาสตร์นโยบายและกลยุทธ์ด้านการต่างประเทศและกฎหมายระหว่างประเทศ 4. สร้างนักการทูตที่มีจิตสำนึกและมีความเข้าใจสังคมไทยตลอดจนมีความเชี่ยวชาญและรอบรู้ในด้านต่างๆทัดเทียมกับระดับสากลเพื่อเป็นตัวแทนในการรักษาและส่งเสริมประโยชน์ของประเทศไทยในต่างประเทศ นะคะ
เอาเฉพาะ4ข้อเนี่ย เดี๋ยวพี่น้องฟังแล้วเป็นไงครับ เห็นร้อนพัดกันใหญ่เลย
ยังไม่ดีกรียังไม่ขึ้นนะคะยังมีต่อนะคะ
ยังมีต่อเอาให้จบเลยฮะ
ให้ความคุ้มครองส่งเสริมและดูแลสิทธิและผลประโยชน์ของคนไทยในต่างประเทศเพื่อให้สามารถอยู่อย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรี ตลอดจนการให้บริการแก่ประชาชนด้านการกงสุล ให้ความรู้และความเข้าใจที่ถูกต้องและเหมาะสมต่อสาธารณชนทั้งในประเทศและต่างประเทศเกี่ยวกับการดำเนินการเชิงรุกด้านการต่างประเทศของไทยที่เป็นผลประโยชน์แห่งชาติสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับประเทศไทยให้ประชาคมโลกได้รับทราบและส่งเสริมภาพลักษณ์ในเชิงบวกของประเทศไทยต่อประชาคมโลกดำเนินงานเกี่ยวกับพิธีการระเบียบแบบแผนที่สนับสนุนการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ด้านการต่างประเทศบูรณาการและประสานการดำเนินการกิจการต่างประเทศกับทุกภาคส่วนดำเนินการความร่วมมือเพื่อพัฒนาระหว่างประเทศทั้งในระดับทวิภาคีก็คือระหว่างประเทศต่อประเทศและพหุกาภาคีก็คือระหว่างประเทศกับองค์การระหว่างประเทศนะคะ ทีนี้ค่านิยมหลักขององค์การอันนี้สำคัญที่สุดนะคะ 1. ยึดมั่นและกล้ายืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้องและเป็นธรรมทำหรือเปล่าคะ ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเที่ยงธรรมโปร่งใส ตรวจสอบได้ไม่โอนอ่อนตามอิทธิพลใดๆมั่นคงในเหตุผลในหลักวิชายึดมั่นในจริยธรรมและจรรยาข้าราชการอีกทั้งรักษาชื่อเสียงและเกียรติศักดิ์แห่งสถาบันอย่างเคร่งครัดค่ะนั่นที่ข้อเดียวนะคะ ข้อที่สอง มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน ปฏิบัติหน้าที่โดยความรับผิดชอบเสียสละอดทนเพื่อให้งานแล้วเสร็จตามวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลโดยยึดมั่นในผลประโยชน์ของชาติและประชาชนเป็นสำคัญ และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนค่ะ ทำหรือเปล่าคะข้อนี้ทำหรือเปล่า ข้อที่สาม เคารพต่อคุณค่าและศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ นะคะข้อนี้เนี่ยนะคะเป็นกฎบัตรสหประชาชาติด้านความมั่นคงมนุษย์ ให้ความสำคัญต่อคุณค่าและศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อบุคคลที่เกี่ยวข้องในงานวิชาชีพจะต้องปฏิบัติต่อกันอย่างเสมอภาคและมีเมตตาธรรมค่ะ
สรุป
นี่คือบทสรุปของภารกิจหลักของข้าราชการทุกคนในชุดปัจจุบันนี้นะคะที่จะต้องทำ
ของกระทรวงต่างประเทศ
ของกระทรวงการต่างประเทศค่ะ
เดี๋ยวถามหน่อยครับ รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศเนี่ยมีชาติไหนที่หน้าตาแบบของเราบ้างไหมฮะ
ขอเรียนว่าตั้งแต่ดิฉันอยู่ในแวดวงราชการเป็นเวลา 39 ปีเศษนะคะ ดิฉันมีรัฐมนตรีที่เป็นทั้งข้าราชการอาชีพนักการทูตอาชีพที่มีทั้งคุณวุฒิเพียบพร้อมด้วยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมีทั้งนักการเมืองที่ผลัดเปลี่ยนหน้ากันเข้ามา แต่ รัฐมนตรีคนนี้ สอบตกสำหรับสายตาดิฉันเลยค่ะ
ทางด้านคุณสมบัติและรูปสมบัติ
ทั้งหมดเลยทั้งคุณสมบัติทั้งรูปสมบัตินะคะพร้อมกันนี้เนี่ย ดิฉันขอตอบคำถามที่เมื่อกี้ท่านพิธีกรถามว่าการแต่งตั้งเอกอัครราชทูตเนี่ยต้องดูหน้าตาไหมนะคะ ดิฉันเคยพูดในเวทีปทุมวันแต่ไม่จบ การเสนอแต่งตั้งเอกอัครราชทูตดังกล่าว จะเห็นได้ว่าสำหรับการแต่งตั้งหัวหน้าสำนักงานประจำต่างจังหวัดก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดนอกจากจะต้องคำนึงถึงหลักอาวุโส ความรู้ความสามารถความเหมาะสมบนพื้นฐานของหลักคุณธรรม เช่นกันแล้วยังต้องคำนึงถึงปัจจัยต่างประเทศเกี่ยวกับรัฐผู้รับ และความอาวุโสของตำแหน่งเอกอัครราชทูตซึ่งเป็นตัวแทนของประมุขของรัฐด้วย จะเห็นว่าจะต้องมีพระราชสารตราตั้ง หรือสารตราตั้งจากประมุขของรัฐผู้ส่งมอบให้เอกอัครราชทูตไปยื่นต่อประมุขของรัฐผู้รับในพิธีเข้ารับตำแหน่งเอกอัครราชทูตประเทศต่างๆนะคะการแต่งตั้งเอกอัครราชทูตโดยไม่มีหลักการในรัฐบาลชุดนี้ และปราศจากซึ่งคุณธรรมนั้น บัดนี้ได้กระทบต่อขวัญกำลังใจในการทำงานของข้าราชการในกระทรวงทั้งหมด ที่กล่าวขานกันอยู่ทั้งในไลน์ใน Facebook แม้กระทั่งดิฉันดีใจที่สุดที่ดิฉันไม่ได้สู้อยู่คนเดียวมีพรรคพวกได้ร่วมกันแท็กทีมลงนาม ออกมาเป็น รายนามซึ่งอ่านได้เลยใน 42 มุมข้าราชการไทยรัฐเมื่อวันศุกร์และวันเสาร์ดิฉันดีใจที่สุดที่มีคนกล้าออกมาสู้กับ การปฏิบัติหน้าที่ในรัฐบาลชุดนี้ของนายปึ้งค่ะ
ก็ ท่านโฮฮานี่อย่าลืมนะครับ เราอาจจะมีนายก รักษาการที่เป็นนายปึ้งนี่นะครับผมยังนึกไม่ออกเลยครับว่า
โอ้
ประเทศไทยในประชาคมโลกเนี่ยจะเป็นยังไง นอนไม่หลับไปอีกหลายวันนะคิดถึงเรื่องนี้
ดิฉันไม่ทราบว่ายังมีใครที่อายุ วัยไล่ๆกับดิฉันที่เคยดูหนังเงียบ ในหนังที่ชาลีแชปลินน่ะตลกที่ ตลกมากๆนะคะเป็นตัวตลกที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกดิฉันอยากจะเทียบเขาเนี่ย ต่ำกว่าชาลีแชปลินนี่ค่ะ
ชาลีแชปปินนี่เขา สร้างความบันเทิงเพื่อชาวโลกนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าคุณอะไรที่ว่าเนี่ยที่พี่อ้อยว่าเนี่ยสร้างความอับอายขายขี้หน้าให้ประเทศไทยใช่ไหมครับพี่น้อง อยู่ดีๆก็ไปทำหนังสือถึงนายบันคีมูลไปชักศึกเข้าบ้าน เรื่องของคนไทยที่จะดูแลบริหารจัดการกันเองนะครับปัญหาความขัดแย้งปัญหาการไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยดันไปเรียกเขาเข้ามาเขาก็ไม่มาใช่ไหมฮะ
เอ๊ะก็นายใหญ่เคยบอกว่า UN ไม่ใช่พ่อแล้วเสือกไปเรียกมาทำไม
อันนี้ใช้คำไทยแท้ก็วันนี้เวลาคงจะ ใกล้จะหมดเดี๋ยวเราจะถามว่า เรื่องการเข้าสู่ความเป็น AEC รู้สึกจะปีหน้าหรืออีก2 ปีนะฮะ ปี 59ปี
AEC คือด้านเศรษฐกิจนะคะแต่ในกรอบรวมก็คือ
ครับ
สมาคมประชาชาติอาเซียนนะคะตอนนี้เนี่ยทุกหน่วยราชการเนี่ย เท่ากับว่าจะต้องร่วมพลังกันแต่ก่อนเราเป็นผู้นำนะคะ แต่บัดนี้ดิฉันไม่แน่ใจเพราะดิฉันโตมาจากกรมอาเซียนตั้งแต่ยังเป็นเจ้าหน้าที่โต๊ะเป็นผอ.ขึ้นมาเป็นรองอธิบดีแล้วก็ไปเป็นกงสุลใหญ่ที่ลาวนะคะดิฉันอยู่กับอาเซียนมาเนี่ยจน จำได้หมดเลยว่า สิ่งที่เราทำกันมาตั้งแต่ดิฉันยังเป็นเด็กจนปัจจุบันยังคลานต้วมเตี้ยมอยู่เลยค่ะยังไม่ได้ไปไหนเลย
พูดง่ายๆว่ารัฐบาลชุดนี้ ไม่ทำอะไรเลยเพื่อเตรียมการเข้าสู่ความเป็นประชาคมเศรษฐกิจ
ดิฉันก็ไม่รู้นะคะว่างบประมาณที่จัดสรรมาให้เนี่ยนะคะ ได้ไม่ได้มีการออกแถลงและเป็นที่น่าเสียใจนะคะเรามีปลัดกระทรวงการต่างประเทศที่เก่งมากนะคะดิฉันขอชมเชยท่านเป็นผู้ที่เก่งมากแต่ดิฉันว่าท่านไม่กล้านะคะไม่กล้าที่จะแสดงออกไม่กล้าที่จะยอมรับหรือคัดค้านในสิ่งที่ผู้นักการเมืองบัญชามานะคะขอให้ท่านเนี่ยตรองใหม่คิดใหม่ยังไม่สายนะคะขอให้ท่านคิดใหม่เลยเพราะว่าข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศส่วนมากกำลังจะเปิดเผยตัวออกมาเร็วๆนี้ เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ครับ คิดว่าได้ เวลาพอสมควรนะครับ จะเจอกันบ่อยขึ้นในประเด็นการนำเสนอสาระนะครับเพราะว่า สมรภูมิหรือแนวรบด้านการปฏิรูปที่สำคัญ วันนี้กลุ่มธรรมศาสตร์อภิวัฒน์ประเทศไทยขอขอบพระคุณจะมีอะไรอีกนิดนึงไหมฮะ
ขอจบ คอมเมนต์ของข้าราชการเอกอัครราชทูตไทยที่อาวุโสมากนะคะได้มีคอมเมนต์ส่งมาให้ดิฉันโดยเฉพาะนะคะเกี่ยวกับการปฏิบัติงานของนายปึ้งคนนี้ซึ่งคุณก็ลองคิดดูว่าขนาดนี้ปฏิบัติเป็นแค่เงารัฐมนตรีต่างประเทศนะคะเงาค่ะไม่ใช่ตัวจริงนะคะ คอมเมนต์ก็คือ คนคนนี้ดูการทำงานการต่างประเทศแล้วจะรู้ได้ว่าเป็นคนไม่มีหลักการหรือหลักเกณฑ์อะไรสพลลูกเดียว มีแต่หลักกู และ wishful thinking คิด ตามใจตัวเอง โดยไม่คำนึงถึงจารีตประเพณี หรือความดีงาม เห็นได้จากเรื่องการคืนพาสปอร์ต การกล่าวสุนทรพจน์ของนายกที่เร่ขายชาติที่มองโกเลีย นะคะ กรณีเขาพระวิหาร เรื่องการ เอาโลก มาล้อมบ้านตัวเองนะคะ โดยการเรียกร้องให้ใครต่อใคร มาเป็นยุ่มย่ำเป็นผู้ประสานในกิจการภายในของประเทศ แล้วแต่เป็นการทำตามใจตัวเองทั้งนั้นหรืออาจจะทำตามคำสั่งของใครก็ได้เพราะเป็นแค่รัฐบาลเงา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  นะคะ ดังนั้น การเป็นตัวแทนในเวทีระหว่างประเทศถือได้ว่าเป็นตัวตลกค่ะ เอ้ยดิฉันชอบมากเลย
ตัว
ท่านทูตผู้นี้ดิฉันซาบซึ้งมาก
ครับตัวตลกสำหรับชาวโลก
ตัวตลกในเวทีโลกเลยค่ะ
แต่คนไทยหัวเราะไม่ออกนะครับพี่น้อง ก็พอสมควรแก่เวลานะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับในนามกลุ่มธรรมศาสตร์อภิวัฒน์ประเทศไทยครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ